25.4เพิ่งปล่อยตัวออกมาและนี่คือทุกอย่างที่คุณจําเป็นต้องรู้มาพูดถึงระบบโรนก่อนตอนนี้โรไฟเตอร์ถูกรีเวิร์กจากการที่ได้รับดูดเลือดจะกลายเป็นแอตแทกสปีดแทนส่วนโรแอชซินจะถูกเอาออกแชมเปี้ยนที่เป็นแอชซินจะถูกนับว่าเป็นไฟเตอร์ทั้งหมดและมีการเนิร์ฟแอตแท็กสปีดของไฟเตอร์บางตัวต่อมาเป็นแชมเปี้ยนต่อไปโดนเนิร์ฟซีเวียได้บัฟเจน่าได้บัฟไคซ่า,าดโดนเนิร์ฟไวได้บัฟมอสหาได้บัฟเซน่าโดนปรับสมดุลสมอลเดอร์ได้บัฟอูเด้ดดบ คเทนเต้โดนเนิร์ฟบ๊อปปี้โดนปรับสมดุลเดียร์นาโดนเนิร์ฟไรซ์โดนเนิร์ฟตมิราได้บัฟยูมิโดนเนิร์ฟวิสเฟดโดนปรับสมดุลและไซร่าโดนปรับสมดุลต่อมาเป็นเทรดคริสตัลเกมบิดสตาร์การเดียนและลูชาดอร์โดนปรับสมดุลโปรจี้โดนเนิร์ฟโปรเจคเตอร์โดนเนิร์ฟเฮฟวีเวทได้บัฟมาร์ทิเบกได้บัฟและราดได้บัฟต่อมาเป็นไอเทมอาร์เจลโดนปรับสมดุลดูบัฟโดนรีเวิร์สเจนเซเยอร์ได้บัฟคราเคนฟิวรี่โดนรีเวิร์สนาชอโดนรีเวิร์ควิกซิเวอร์โดนรีเวิร์เรดดบบััฟไ้ฟ ฟิชโบนโดนเนิร์ฟฟลิเกอร์เบลดโดนเนิร์ฟอินฟินิตี้ฟอสได้บัฟอินเวสติงโรเกตโดนเนิร์ฟฟิชเบนได้บัฟมานาเซโดนเนิร์ฟราฟิตไฟแคนนอนได้บัฟและเซเวอร์มิโดนได้บัฟแพทช์นี้เข้าวันที่10นะครับก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดซับนะครับเป็นกำลังใจให้ไปแล้วครับ